มาใช้ Siri นะครับผมเสกคาถา Harry Potter นะครับผมในการเปิดไฟฉายกันครับ วิธีการก็คือใช้คำว่า Lumos นะครับผมเรียก Siri ปุ๊บ Lumos
Okay, I turn flashlight on.
เนี่ยครับ คือเขาฉลองครบรอบกี่ปีไม่รู้ของ Harry Potter ก็ใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ แล้วถ้าปิดใช้คำว่า Nox ครับผมเรียก Siri เลยครับ Nox
Okay, I turn flashlight off.
โอ้โห นี่แหละครับ ต้องออกเสียงให้ถูกนะ แล้วมันก็จะปิดไฟฉายได้ด้วย แล้วเรายังสามารถสั่งได้บน Apple Watch อีกด้วยนะครับผม นี่ Apple Watch Lumos
It's on.
นี่ไฟฉายติดแล้วเนาะ เปิดไฟฉายบน Apple Watch ด้วยคาถาของ Harry Potter ได้ด้วย ปิดก็สั่งคำว่า Nox
It's already off.
น่าเรียบร้อยนะครับผม ก็จะใช้ Siri บน Apple Watch หรือบน iPhone เพียงแค่คุณต้องใช้เมนูเป็นภาษาอังกฤษ และก็ Siri ใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ใช้ภาษาไทยไม่ได้นะครับ ก็ความรู้ดีๆนำมาฝากกันกับบริการหมอคอม1414 plus นะครับ Siri ใช้คาถา Harry Potter Lumos เปิดไฟฉาย Nox ปิดไฟฉาย knock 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 หลายทีหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม